แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
อันนู้นตีกันยัง
ร้านกลางโดนไปยังเนี่ย
อีกหนึ่งนาที
ยังยังยังเลตีหก
พี่มองอยากกินเนื้อพี่
ครบแล้วใช่ไหมครบแล้ว
ซีเบนอยากกินเนื้อ
ครบแล้วพี่ครบแล้ว
กินไอ้ขี้ย
เอา อร่อยพี่
ขี้ยากไง
จัดการซะ market market เนาะใช้สับสับ นะ marketing
มาเก็ต
ชมรมคนอาวุธบวกนี่อันนี้
ค้างเหรอ
ไม่ได้ปะอันนี้
มันมัน
บอติดมือไม่ลบอ่ะ
ลบไงอ่ะ
พอปฟิกพิกฟอปอ่ะพิกพิกพิกพอปหรือพอปฟิกสักอย่างนี่แหละครับอ่ะ
ได้พี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกผมตอนหลัง
เราเนี่ยผมไม้แล้วกัน
พี่ตะกวยพี่ตีไม้ติดเหรอ
เออไม้พี่ดูพี่ดูไม้ผมไหม
เล่นมาเยอะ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 
พอปฟิกพอปฟิก
เล่นมีดคนเดียวไอ้ไอ้ไข่ไปตอนนั้นไม้
เริ่มเลยไหมครับ
โตไป ผู้หญิงเยอะไอ้เหี้ยตีไปเถอะชิวไอ้เหี้ย นะ ตีไป สวยเทชุบหนึ่งคนสวยตีไปมองมึงอย่าลุมเยอะไอ้ ผาไปตัวชุบข้างหลังเหมือนไหมภูผาภูผาไอ้เหี้ยนั่นวิ่งไปชุบเนาะ สวยมากมอง จีบ ตัวลงมาเลยมันจะมาอุ้มอีกตัวมันจะมาอุ้มตัวข้างล่างมึงรอเลย มันจะมาอุ้มอีกคนนึงมึงรอเลย ตามสเต็ป เดินได้เยอะคุยกันได้เยอะบูท มันจะอุ้มผู้หญิงจะอุ้ม นั่น ตายที่หัวขาวเนี่ย เอาหัวขาวดิ ไม้อะจับพอ ชุบชุบก่อนอย่าเพิ่งเล่นชุบก่อน
ชุบเจ๊เจ๊ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
รุนแรงปะ
จับตัวชุบเนี่ยเขาจะชุบอย่างเดียวตอนนี้เขาจะชุบอย่างเดียวนะเขาจะไม่ค่อยเล่นนะบอกก่อน
โอ้โห
เดียวคนเดียวคนเดียว คนเดียวคนเดียว
ชุบไม่ติดละ
แทงเลยแทงให้ตกลงมารอข้างล่างคนนึง เฮีย
สวัสดีครับอารมณ์เมื่อกี้แบบ
ไอ้หัวส้มเนี่ย
รับไหม
กลัวจับมันนี่หัวส้มเนี่ย
เดี๋ยวรอรอใครใครรอใครใครขึ้นมาไหม
จับเลยน้องนั้นไปเล่นตัวชุบไป
ขึ้นมาขึ้นทีมา ขึ้นไป
โอ้ย
มึงสองหนึ่งคนนึงสองหนึ่งหัวขาวดิ
เพื่อนเราอยู่ไหนวะพระสัน
ไม่ดูไอ้คน
ไม่รู้
ยืนเฟียวดิ สวย
อยู่นี่อยู่นี่ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ยังไม่รู้
ตุ้ยอยู่นี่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 
ไม่มีใครอยู่ในบอลเวลานักมวยเขาต่อยในสนามเขาก็ไม่หันไปพูดกับโค้ชหรอก
เออเขาก็แบบเขาก็ ชะงักหัวตามอยู่ตอนพี่พูดแต่ผมเห็นอยู่
พี่ตังพี่ตังแต่เพื่อนแทงไม่ได้ทำอะไรเห็นเอียงคอ